ทักทายยามเช้า อากาศดีๆ วันสดใส วันสบาย วันพักผ่อนนะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขนะคะ วันนี้พามาดูบรรยากาศนะคะ ทุ่งไร่ปลายนานะคะ บรรยากาศสองข้างทางนะคะ โอ้โห
แต่นี่เย็นสบาย
อากาศแบบว่า เย็นสบายมากเลยทีเดียวค่ะ นี่ โอ้โหนะคะ
เอ๊ะไม่ไม่ไม่ร้อนนะ
สามารถสูดโอโซนได้แบบว่า โอ้โห ได้เต็มปอดเลยนะคะท่านผู้ชม ที่นี่นะคะ ปลอดภัยไร้โควิดนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีดีมากเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ สองข้างทางนะคะของเรานะคะ อยู่ที่ ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี หมู่บ้านลุงอิน นะคะ ของเรานี่แหละนะคะ นี่ เกิดจากที่นี่โตจากที่นี่นะคะ นี่วันนี้พาทุกท่านมาดูบรรยากาศนะคะโห
กำลังจะเดินทางไป บ้านที่เป็นห้าง
เราจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะที่
แล้วก็มีคอกวัวด้วย
ที่อ่าทุ่งนานะคะ นี่
บ้านเป็นห้าง
อากาศดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะสองข้างทางนี่เขาก็เริ่มทำอ่าทำไร่กันแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ทำไร่ทำนากันแล้วนะคะท่านผู้ชม อาจจะแบบว่า
เดี๋ยวตามไปหน่อย
อาจจะแบบว่าอ่ามีความที่ว่าเคลื่อนไหวนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยนะคะ ตอนนี้โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยทีเดียวค่ะ หลายท่านที่อยู่ที่แออัดนี่โอ้โห ไปยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายอยู่ทุ่งไร่ปลายนานะคะ นี่โอ้โหสองข้างทางนะคะ นี่ให้ท่านผู้ชมได้อ่าได้ดูกันนะคะ ตอนนี้กำลังทำข้าวนะคะเขาก็หว่านข้าวข้าวก็เริ่มเริ่มงอกแล้วนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ฝนลงมานะคะ นี่คือความหวังของชาวนาเกษตรกรนะคะ ที่จะได้ข้าวทานนะคะ นี่ก็อ๋อข้าวนี่อันนี้สวยนะคะ นี่ อันนี้เป็นข้าวที่บ้านนะคะ ที่ที่บ้านนะคะ นี่ก็อยู่ริมทางนะคะ ทุ่งนานะคะ นี่ นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่แม่เขาทำไว้นะคะ บรรยากาศดีดีมากเลยทีเดียวค่ะ นี่เอาแอร์มาแลกก็ไม่ยอมนะ <laughs> นี่ มีความสุขนะคะ สุขใด จะ เท่ากับการที่เราได้ สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศดีดีมากเลย ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศไปนะคะสองข้างทาง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกำลังใจสักหนึ่งไลค์นะคะ คนละไลค์นะคะ
นี่
อันนี้ก็ปลูกผักนะคะ อันนี้เขาปลูกผักไว้สองข้างทางนะคะ เพื่อนบ้านกัน แล้วก็ตอนนี้เขามีการเจาะบ่อบาดาลด้วยนะคะ ขึ้นมาใช้ เพราะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
ไร่อ้อย นี่ไร่อ้อย
นี่ก็เป็นไร่อ้อยนะคะ นี่ไร่อ้อย โอ้ อ้อยงามมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม
ขนาดไม่ค่อยมีน้ำนะ
นี่ โอ้ อ้อยนี่มันจะทนแล้งนะคะ เนี่ย
ดูว่าไร่มัน
อ่า ทางนี้ไร่มันค่ะ ไร่มัน นี่มันสำปะหลังนะคะ นี่มันสำปะหลังค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีไฟนะคะ ไฟก็มีเสาไฟเกือบตลอดทางเลยนะคะ ถือว่า ความเจริญนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ โอ้ มันสำปะหลังนี่โตสูงเลยนะคะ นี่น่าจะจวนใกล้จะขุดได้แล้วนะคะ นี่
ปลูกก็มีนี่ปลูกแบบนี้
มันสำปะหลังเดี๋ยวนี้เขาจะยกร่องให้นะคะ เนี่ย ก็จะงามนิดหนึ่งนะคะ ดินนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูดินนะคะ ดินนี่จะเป็นลักษณะสีดำนะคะ โอ้โห ปลูกอะไรก็จะ อ่า งอกงามนะคะ เนี่ยนะคะ ดินเนี่ยนะคะ มีแร่ธาตุสะสมไว้เยอะนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อย่าเพิ่งอิจฉากันนะคะ <laughs> เพราะว่านี่เราได้บรรยากาศนะคะ นี่ โอ้โห หลายท่านอาจจะนึกถึงตอนที่หลายท่านได้อยู่ที่ที่บ้านนะคะ ยังไงเนี่ย ท่านใดที่เจอสถานการณ์โควิดเป็นกำลังใจให้นะคะ หรือว่าท่านใดที่มีที่มีทางกลับบ้านเรานะคะ นี่บ้านเราก็ยังมี อ่า คนที่รักรอเราอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็กลับบ้านเรากันนะคะ กลับบ้านเรามาอยู่บ้านเรานะคะ ใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เหมือน อ่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ตรัสไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่กันอย่างพอเพียงเนี่ย รับรองได้เลยว่าเราอยู่ได้ แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความสุข อยู่ได้ดีด้วยนะคะ ไม่ต้องไปดิ้นรนนะคะ แข่งแย่งแข่งขันกันนะคะ มีที่มีทางเนี่ย เราก็สามารถที่ว่าจะปลูกผักกินได้ หาพืชผักธรรมชาติกินได้นะคะ มีที่ก็ปลูกของเอาไว้นะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ กลับมาอยู่บ้านเราได้นะคะ เนี่ย บ้านเราเนี่ยมันสุขสบายกว่าที่อื่นแน่นอนเลยนะคะ ยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้โหหลายท่านที่จะต้องมาบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อนะคะ ต้องดิ้นรนตื่นมาเนี่ยก็ต้องดิ้นรนแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้กลับบ้านเรานะคะ บ้านเราเนี่ยวันละร้อยก็พอใช้แล้วนะคะ ใช้ใช้ไม่หมดด้วยนะวันละร้อยนะคะ นี่นะคะ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้นี่นะคะ นี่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 
ไปกับครอบครัวก็ได้
<laughs> บรรยากาศคอกวัวกันได้
ไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้าน
ค่ะ
เป็นโฮมสเตย์แบบชาวบ้านจริงๆเลยไม่ต้องตกแต่งอะไร
ใช่ นี่แหละธรรมชาติ
ปูเสื่อหมอนใบกางมุ้ง
สดชื่น โอ้โห ท่านผู้ชมคะมันสดชื่นจริงนะคะ มันมีความเย็นในตัวด้วยนะคะ นี่โอ้โห มันเย็นยิ่งกว่าแอร์อีกนะคะท่านผู้ชม เราไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ นี่โอ้โห บรรยากาศบอกได้เลยว่าดีจริง ๆ นะคะ ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะโห สดชื่น
แอร์เดี๋ยวมาเปิด
อืมอืมอันนี้เปรียบเทียบกันนะคะ ไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ อืมไม่ใช้เกียร์นะคะ อันนี้ผู้ไม่ค่อยสันทัดกรณีในการขับมอเตอร์ไซค์นะ ปกติเขาจะขับรถ ขับเคลื่อนนะคะสี่ล้อนะแต่วันนี้ขับสองล้อนะ สดชื่นนะคะ นี่
อันนี้ผ้าไทยอันนี้ผ้าไทย
นี่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ปลายนาของเรานะคะ นี่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปอ่าชมสวนนะคะ นี่นี่นี่
วัวไปแล้วออกไปแล้วอ่ะวัว
อ่างัวไปอยู่ป่าแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูสวนกล้วย สวนกล้วยนะคะ
เออ
ป๊าป๊าเอาอันนี้ให้แม่ละแกงกับหมูอ่ะอันนี้ ของเรา เดี๋ยวเขาจะพาเดินไป เอาอันนี้นี่ที่ยามาลา อันนี้ อันนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะ นี่นี่นี่ บรรยากาศของเรา นี่นะคะ นี่ อันนี้งัวนะคะงัวนะคะวัววัวไม่ใช่งัววัว อันนี้นะคะนี่ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีนะ ทำไมไม่ไปกับฝูงของเขานี่นะคะก็เจ้าตัว สองตัวนะคะออกมานี่หูกลางใช่นะคะสีขาวนี่ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ของมันนะคะนี่ อันนี้ต้นหน่อยหนานะคะ นี่ จะให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันอันนี้ก็เป็นอ่ากองฟางนะคะโรงโรงฟางโรงฟางที่ พ่อเขาไว้ให้วัว ได้กินนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้โอ้โห นี่นะคะคุณยายมาลานะคะปลูกไว้ คุณยายมาลานี่ปลูกอะไรก็งดงาม งอกงามนะคะปลูกกล้วยไว้ด้วยนะคะนี่โอ้โห นี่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  งามมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะโอ้ยงามงาม นี่ อันนี้บวบนะคะบวบ โอ้โห แม่เขาปลูกไว้นะคะนี่โอ้โห งดงามงอกงามมากมากนะคะนี่ ฝีมือดีนะคะแม่เนี่ยปลูกอะไรก็ปลูกงามไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ฟักทองนะคะท่านผู้ชม ใบใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะเนี่ยค่ะฟักทอง โห งดงามงอกงาม เจริญ งอกงาม ฝีมือแม่นะคะเป็นหนึ่งเดียวเลยแหละ <laughs> ในหมู่บ้านนะคะนี่แม่จะแม่เขาปลูกผักเอาไว้นะคะเพื่อเอาไปขายด้วยนะคะไปขายใน ตลาดนัดแต่ช่วงนี้แม่บอกว่าคงไม่ขายแล้วแหละ ปลูกเอาไว้ทานนะคะช่วงโควิดเพราะว่าแม่ไม่อยากออกไปไหนนะคะ นี่ ใช้ได้แล้วกล้วยของแม่นะคะนี่ นี่ โอ้ยนี่นะคะนี่ ปลูกไว้หลายอย่างเลยนะคะท่านผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะ ติด นี่นะคะนี่ โอ้โห มีไผ่ด้วยนะคะค่ะก็นี้นะคะก็เป็นการอัปเดตพาท่านผู้ชมมาเที่ยวทุ่งไร่ไปนานะคะสวรรค์บนดินของเรานี่แหละนะคะขอบคุณนะคะหลายท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าเกิดว่ามีอะไรก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวอีกนะคะ โหแม่กล้วยแม่งาม